ดูเคาะ
โอ้ยเสียงแน่นเสียง
พี่ว่าร้อนๆแบบนี้ต้องไอติมดีกว่า
ทุเรียนค่ะ
ไอติมค่ะ
ทุเรียน
ไอติม
แกรู้ที่ขายไอติมทุเรียนไหมอะ
แกก็แค่ไปซื้อไอติมแล้วก็เอามาใส่ทุเรียนก็เป็นไอติมทุเรียนทุเรียนไอติมรสมากเลยบัว เอาคนไหนก่อนเอาลูกนี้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 
เอาใหญ่ๆ โอ้ยฉันมาก่อนนะแก
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ดูเคาะ
โอ้ยเสียงแน่นเสียง
อีกที
เสียงตะวันมากเอาเลยป้า
ช่าง
อ่ะช่าง
330
พร้อมจ่ายค่ะป้าไก่
ถูกและดีมีที่นี่
แกะให้หนูเลยค่ะ
รอเลยจัดไปจัดไป
แกะเลยป้างั้นฉันขอลูกนี้ได้ไหมอ่ะ
รอก่อน
ฉันซื้อสองลูกเลย
รอก่อน
โอ้ย
ร้อน ทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ นี่มันประเทศไทยหรือนรกเนี่ยพี่จ๋าฮะ
นั่นนะสิแดดแรงผิวไหม้หมดแล้วเนี่ย
โอ้ย ร้อนๆแบบเนี้ยมันต้องกินเลยสดชื่นสดชื่น
ใช่สุดเช่น
เช่น ทุเรียน
หาทุเรียนเนี่ยนะ กินทุเรียนอะไรร้อนแบบนี้กินทุเรียนไม่ไหวมั้งพี่ว่าร้อนๆแบบนี้ต้องไอติมดีกว่า
ทุเรียนค่ะ
ไอติมค่ะ
ทุเรียน
ไอติม
ทุเรียน
ไอติม
ก็บัวจะกินทุเรียน
พี่จะกินไอติม
ทุเรียน
ไอติม
มันบัวจะไปหาทุเรียนละ
งั้นพี่ก็จะไปหาไอติม
บัวไม่เห็นเจอทุเรียนเลยพี่จ๋า
พี่ก็ไม่เห็นเจอไอติมเลย
ทำไงดีอ่ะงั้นเราลองเดินดูอีกสักรอบไหม
ป้าจ๋าค่าเช่าจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันคุณนายเจ้าของตลาดนี่
ใช่เราไปถามไหม
เออใช่ความคิดดี
ดีมากตรงเวลาดี
เจ๊คะเจ๊คือ
คุณนายจ้ะ
คุณนายคะ
คุณนายคะคือพวกหนูอะหาร้านทุเรียนนะคะที่เขาขายกันนะคะอยู่ไหนคะวันนี้ไม่เห็นเลย
เฮ้ยแม่ค้าทุเรียนวันก่อนน่ะตบตีกันแย่งลูกค้า วันนี้ก็เลยไม่มาขายทั้งสองร้านละมั้งไปหาซื้อที่อื่นแล้วกันนะจ๊ะ พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ปะ
ขอบคุณจ้าคุณนาย
ตามมา
อุ้ยนี่อะไรอ่ะหยุด
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
ก็ถือทุเรียนไง จะมาถามทำไมอ่ะหนักก็หนักโอ้ย
ต้องไปขโมยทุเรียนป้าเขามาแน่ๆเลยพี่จ๋า
นั่นน่ะสิขโมยของเขามาเหรอ
ขโมยอะไรทำไมเธอสองคนพูดไม่พ่อยแบบนี้อ่ะฉันไม่ได้ขโมยมานะเว้ย
ไม่ได้ขโมยเหรอแล้วหลักฐานคามืออยู่นั่นน่ะ
ก็ซื้อมาไง
ซื้อมาใครเขาให้ถือมาแบบนี้ฮะเอาไปคืนอย่างนี้เลยนะ
โอ้ย ฉันไม่กล้าไปคืนอ่ะกลัวป้ากระด่า
กลัวป้าเขาด่าแล้วไปเอาของเขามาทำไม
ไป
ถ้าอย่างนั้นพวกเธอทั้งสองคนพาฉันไปคืนป้ากันหน่อยสิ นะ
มานี่เลย
เอ้ย
หัวขโมยไป วิ่งป้าคะป้าคะป้า
ป้าคะไอช็อปนี่มันขโมยทุเรียนป้ามาค่ะ
ใช่ค่ะป้า
นี่แกมาขโมยทุเรียนฉันไปตอนไหนฮะนายช็อป
ก็ตอนที่ป้า อวดสรรพคุณทุเรียนอยู่อะจ้ะ
แหม เห็นฉันขายดีหน่อยนี่ฉวยโอกาสเลยนะแล้วทำไมอ่ะจะกินทุเรียนทำไมไม่มาซื้อมาขโมยทำไม
นั่นน่ะสิช็อปทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ย
เออ เออทำไมไม่ซื้อล่ะ
ฉันสำนึกผิดแล้วพอดีฉันอยากกินจริงๆแต่ไม่มีเงินซื้ออะป้า
ไม่มีเงินซื้อไม่มีเงินซื้อก็มาบอกสิฉันอาจจะให้แปะไว้ก็ได้ทำไมถึงต้องมาถึงขนาดขโมยกันอย่างเงี้ย
โอ้ยฉันขอโทษจ้ะป้าฉันสำนึกผิดจริงๆแล้วฉันไม่ตั้งใจจะคิดน้อยไปหน่อย
เอาไม้นี่เคาะหัวแทนทุเรียนดีไหมเนี่ย แต่ยังไงก็ต้องขอบใจเธอสองคนนะ ที่ยังอุตส่าห์พามันเอาทุเรียนมาคืนป้าเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นน่ะคงเอาทุเรียนป้าเชิดไปละ เอาอย่างนี้เดี๋ยวป้าจะตอบแทนน้ำใจเธอ ไหนๆก็ช่วยป้าทุเรียนมาคืนแล้วเดี๋ยวป้าให้ทุเรียนกินฟรีหนึ่งภู
จริงเหรอคะป้า
จริงสิเลือกเอาเลยเอาภูหนาๆแน่นๆปักๆไปเลยปักๆนี่
แต่หนูเพิ่งรู้นะคะว่าป้าขายทุเรียนด้วย
แหมหน้านี้ใครเขาขายทุเรียนกันนั้นเลยอะฉันจะบอกอะไรให้นะว่าทุเรียนฉันอะอร่อยที่สุดใน3โลกเลยกินวันนี้อร่อยไปถึงชาติหน้าเลย
โอ
โอ้
้
เชื่อฉัน
จริงเหรอคะป้า
จริงดิไม่เคยโกหก อ่ะเธอลอง นี่
โอ้ ขอบคุณค่ะป้า โอ้ยกลิ่นเนี่ยหอมหอมป้ารู้ไหมหนูอะเดินหาทุเรียนทั้งตลาดเลยไม่เจอ วันนี้หนูอยากกินมากเลยเอางี้งั้นหนูซื้อกลับบ้านหนึ่งลูกเลย
ได้เลยเดี๋ยวป้าจะเอาลูกที่เป็นข้อดังปุกปุกปุกเล
ได้เลยค่ะป้า
ย
ขอกินด้วยสิ
มันมีนิดเดียวอะ
ต้องให้มันกิน
ช็อป ไปซื้อไอติมเป็นเพื่อนหน่อยดิอยากกินไอติม
ไปสิไปคนแถวเนี้ยแรงน้ำใจ
มาร้านทุเรียนบอกอยากกินไอติม กินเลยกินเลยกินเลย
จริงเหรอคะป้า
เออ
งั้นหนูกัดเลยนะ
กัดเลย
ป้า ฉ่ำมาก
เป็นไง
ฉ่ำว้าวมากป้าอร่อยอ่ะ
ป้าบอกแล้วทุเรียนป้านะอร่อยที่สุดใน3โลกเห็นไหมเวลาเคาะดังปุกปุกปุกเลย
เอาลูกใหญ่เลยป้า
นี่ลูกนี้เลยอ้าวคุณนาย
เจ๊ไก่ทำไมวันนี้ไม่ไปขายที่ตลาดล่ะจ๊ะ
แหมคุณนายก็รู้ว่าแม่ค้าในตลาดของคุณนายอ่ะตั้งเยอะตั้งแยะฉันก็เลยมาขายที่บ้านเนี่ยแหละ
ตลาดฉันไม่มีทุเรียนขายเลยตอนเนี้ย
ว่าแต่ จริงเหรอ เดี๋ยวฉันน่ะค่อยกลับไปขายที่คุณนายนะแต่ว่าตอนนี้ว่าแต่คุณนายจะเอาอะไรจ๊ะ
ฉันจะเอาทุเรียน10 ลูกจ้ะ
10 ลูกเลยเหรอจ๊ะ
โลเท่าไหร่จ๊ะ
120เหมือนเดิมจ้ะคุณนาย
30 ลูกละกัน
ฮะ 30 ลูก
โอ้โหป้า
เดี๋ยว
30 ลูกจะกินทันเหรอคะ
คนรถคุณนายมาป่ะจ๊ะ
มา
ให้มันมาขนเลย30 ลูกก็ราวๆเกือบ300 โลเอาไปเลยเอาไปเลย
ลดให้เท่าไหร่อ่ะ
แหมคุณนายคนกันเอง
30 ลูกประมาณ300
30
โลได้อะ
ก็ 129 บาทจ้ะ
เอ๊ะป้าเดี๋ยวนะ ลูกละ120แต่30 ลูก129อะไรของป้าเนี่ย
แหมฉันล้อคุณนายเล่นหรอกนะ <laughs> เอ้ยมาขนได้แล้วเร็ว
เดี๋ยว รอเท่าไหร่นะ
115
แล้วไป อาม
เอานี่ลูกฉันไม่ใช่เหรอป้า
มาขนทุเรียน
อ้าวลูกเธอเหรอ
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เอาออก
ได้ เอาอย่างนี้พ่อหนุ่มเฮ้ยรีบไปไหนใจเย็น ทั้งหมดเนี่ยประมาณ300 โลคุณนายเอาหมดเลยไหมจ๊ะ
ก็บอกแล้วไงว่าเหมา115ไงจ๊ะ
โอเค
เร็วๆนะ
ยกได้เลย
เอาไปเลยอามแล้วไปปอกเอาไปใส่ตู้เย็นนะเอาเข้าฟรีซเลยนะจ๊ะ
ได้ครับ
ป้าจะเอาไปทำไอติมทุเรียนจ้ะฟรีซเป็นไอติม แช่แข็งกินฟินฟินเวอร์เวอร์ ทั้งหมดเท่าไหร่จ๊ะ
30 ลูกเกือบ300 โลนะจ๊ะ
ร้อนนะอาม มานี่ก่อน
นี่ครับ
รู้ใจนะเนี่ยเราอะ ทุเรียนร้านเจ๊ไก่อะบอกตรงๆนะเนื้อดีมากขายอยู่ที่ตลาดป่าเหวนะตลาดป่าเหวฉันน่าจะต้องดังแน่ๆเลยเดี๋ยวฉันจะกินให้ดู เถอสิ
โอ้เนี่ยนะ
ฉันน่ะเอาทุเรียนไปฟิตตู้เย็นช่องฟิตแล้วก็มากินฟินเวอร์ หวาน มัน เย็นเฉียบ ฟินเวอร์ เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวไปเก็บตังค์ฉันละกันนะจ๊ะ
จ้ะ
ฉันไปแล้วนะ
อ๋อจ้ะ ขอชิมหน่อยได้ไหมอะ
ทำเองนะจ๊ะ
อุ้ยป้า น่ากินมากเลยอ่ะงั้นฉันเอาลูกนี้เลย
มาใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้หนูไอ้หนูใจเย็นเย็น
แกะแล้วก็ใส่แบบป้าเมื่อกี้
ได้ทั้งหมด229 บาท
จ้ะเอานี้เลยจ้ะ
แกะเลยนะ
แกะเลยจ้ะป้า
เดี๋ยวนะปั๊บ
อุ้ยหิวแล้วเนี่ย
ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ เห็นไหม มา จะแกะแล้วนะ
ป้า อย่าให้มันแตกนะป้านะ
ไม่แตกหรอก
อุ้ยน่ากินมากเลยอะป้า
แน่นอนอยู่แล้วทุเรียนร้านป้ามก็ต้องน่ากินสิ
อุ้ย หอมเบอร์อย่าให้มันเสียนะป้านะ
โอ้โห ไม่เสีย
ว้ายตายแล้ว
มือดับนี้แล้ว
โอ้อันนี้น่ากินมากป้ามันต้องฉ่ำแน่ๆเลยเนื้อมันอะโอ้โห้
บอกแล วบอกแล้ว
โอ้โห ป้า
สวยงา ม
นี่มันอัจฉริยะเลยนะเนี่ย
มาปิดกล่องปั๊บ
หูยเท่าไหร่นะป้า
นี่จ้ะ 229 บาทเด๊ะ
229เดี๋ยวนะ22อ่ะหนูให้230เลยให้ทิป1 บาทนะจ๊ะค่าแกะทุเรียนขอบคุณนะจ๊ะป้าวันหลังมาใหม่
ติปตั้ง1 บาท
นี่ พวกแกได้ไอติมมาเหรอ
ได้ละหวานเจี๊ยบเลย
เย็นชื่นใจสุดๆไปเลยอะว่าแต่แกเหอะได้ทุเรียนแล้วนี่
ได้แล้วจ้ะ แต่ว่าฉันก็อยากกินไอติมเย็นๆบ้างอะ แต่ต้องเป็นไอติมทุเรียนนะที่พวกแกไปซื้ออะมีไหม
ไม่มีอ่ะเดินทั่วตลาดได้แค่เนี้ย
เออมีไอติมขายนี่ก็ดีแค่ไหนละ
อยากกินไอติมทุเรียนจัง
อย่าสนใจเลยกินยากกินเย็นแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
จะไปหาที่ไหนเนี่ยมิวเจอแกก็ดีละแกรู้ที่ขายไอติมทุเรียนไหมอะ
ไอติมทุเรียน ในมือแกก็มีทุเรียนอยู่แล้วนี่
แต่มันไม่ใช่ไอติมไงฉันอยากกินแบบเย็นๆน่ะหวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย
หวานเจี๊ยบอย่างเงี้ย คิดหน่อยแกมีทุเรียนอยู่แล้วแกก็แค่ไปซื้อไอติมแล้วก็เอามาใส่ทุเรียนก็เป็นไอติมทุเรียนทุเรียนไอติม ไม่เห็นจะยากเลย
เออว่ะฉันลืมเลยอะแกขอบใจนะ <laughs> ซื้อไอติม เจอกันไอติมทุเรียน รสชาติใหม่เลยนะเนี่ย สุดยอดเลย ป้า
อะไรล่ะ
นี่
อะไรอะ
หนูเอามาให้ชิม
อะไรล่ะ
ทุเรียนไอติมไง
อู้ ทุเรียนไอติมก็ต้องเป็นแท่งสิวะมาเป็นอะไรเนี่ยมาเป็นก้อนเลยเนี่ย
ไม่ใช่ป้าหนูนะคิดเมนูขึ้นมาใหม่ทุเรียนกินกับไอติมช็อกโกแลตแล้วก็มีข้าวเหนียวมูนข้างใน อร่อยมากป้า
จะดีเหรอ
โอ้ยเชื่อไหมไม่เชื่ออ่ะชิมค่ะลองกินป้า
ทุเรียนไอติม
กินสิมันจะละลายแล้ว
ลองก็ลอง เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน รสมากเลยบัว โห ทุ เรียนกินกับไอติมเย็นๆเข้ากันเข้ากัน
เป็นยังไงล่ะชอบอะสิ
แล้วได้ข้าวเหนียวเข้าไปด้วยนะ เหมือนกินข้าวเหนียวทุเรียนบวกกับไอติมทุเรียนเลย
เนี่ยแหละ ไอติมทุเรียนของคนรุ่นใหม่
ไอติมทุเรียนของคนรุ่นใหม่เหรอ
ใช่อุ้ยรุ่นไหนก็กินได้จ้าลืม
ของคนรุ่นใหม่งั้นเหรอ
ใช่จ้า
ขอบใจนะ
แต่นี่ที่ซื้อไปอ่ะ ไม่เป็นไรจ้าป้าให้ฟรีก็ได้ กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ไอติมทุเรียนของคนรุ่นใหม่ บ้า เข้าท่าเว้ย อร่อย
โอ้โห
นี่ไอศครีมทุเรียนของคนรุ่นใหม่ทุเรียนไอศครีมอะรู้จักป่ะ
โอ้ยน่ากินเวอร์อะ
ลองชิมเลยไม่ต้องคิดเยอะ
กินได้แน่นะ
กินเลย โอ้โหข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวด้วย ทุเรียนด้วยทุเรียนด้วย เป็นไง
บอกตรง คนรุ่นใหม่ถูกใจเวอร์
เอ้ามาพอดีเลยมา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 
มาเลยมาเลยอร่อยมาก
ป้า
อุ้ยป้าหนูอยากกินหนูอยากกินหนูอยากกินทำให้หนูด้วยสิ
ได้ใจเย็นๆต่อคิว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 
ไปไปไป
อุ้ยซื้อใหม่ต่อด้วย
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บได้กิน
อีกด้วยนึงนะป้าอีกด้วยนึงนะอร่อยมากเลย
โอ๊ยใจเย็นได้กินแน่นอนได้กิน
เร็วเร็วป้าอยากกิน
ใจเย็นรอก่อนได้กินทุกคนได้กินทุกคนรอแป๊บรอแป๊บทำไม่ทันแล้วทำไม่ทันแล้ว
เป็นไงล่ะ
อร่อย
รับไปทั้งอันเลยจ้า ลองดูจ้า
มากินหน่อยดิ
ผมเข้าจมูกหนูอ่ะ
โอ้ยอร่อย
ลองไหม
นี่ อันนี้อันสุดท้าย
อุ้ยของฉันเอง
โอ้โห
ฉันจะบอกอะไรให้นะวันนี้เป็นวันแรกที่ฉันเปิดขายเพราะฉะนั้นฉันจะให้กินฟรี แค่เฉพาะวันนี้นะวันพรุ่งนี้มาเสียตังค์ซื้อด้วยนะจ๊ะ
ป้าจะขายแพงไหมอ่ะ
ก็คิดน้ำหนักตามทุเรียนไงบวกค่าไอติมนิดหน่อยไม่แพงหรอกดีกว่ากินไอติมแท่งซะอีก
ความคิดป้าดีมากเลยนะเอามาให้มันแบบหน้าตาสวยขนาดเนี้ย
นั่นน่ะสิผมว่าต่อไปเนี้ยไม่ต้องขายแล้วทุเรียนอะไรเปล่าๆเนี่ยเอามาขายแบบเนี้ยเพิ่มมูลค่านะป้า
จริงป้า
มันก็ต้องขายคู่กันเลยอ่ะอ่ะป้าเอาไปลองชิมดู
อุ้ยขอชิมได้ดิ
เอาเร็วเร็วเร็ว คำเดียว
คนละคำ
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ
อร่อยมาก
เอาช้อนมาสิฉันไม่มีช้อน ช้อนก่อนอุ้ย อร่อยอ่ะ
ไอศครีมของคนรุ่นใหม่
คนรุ่นเก่าทำอร่อยนะ
แน่นอน
คนทำก็สวยเลย
ใช่ด้วย อ่ะ ไปชิมแล้วพรุ่งนี้มาซื้อด้วยนะฉันจะขายทุเรียนต่อแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาจานมาคืน
นั่งกินดีๆไป
จ้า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 โอเคโอเค
ทุเรียนไปจัน
ปันใจ
ทุเรียนอ่ะไม่ใช่ไปจัน ทุเรียนปันใจ
แต่มาจากระยองใช่ไหม
ชุมพร
รู้เรื่องอะไรกับเขา
อาหารตามสั่งแต่ตามใจแม่ค้า
แต่ว่า
จะกินอะไร
มีทุเรียน
เอาอย่างที่แม่ค้าคิดว่าอร่อยเลยที่มาผมมาครั้งแรกยังไงก็ต้องกลับมากินอ่ะเอาแบบนั้นเลยป้า
หนูขอเป็น number one อร่อยกว่านะ สงสัยจะได้ก่อน
ดูก็รู้ว่าเขามาเสิร์ฟพร้อมกัน
ถ้าไม่อร่อยนะให้เตะเจเลย
อุ้ย
อยากเตะคนข้างหน้ามาก
เริ่มถามใส่ไข่ไหม
ใส่
เอาสองค่ะไข่ขอสองเลย
ของผมเอา2ใบนะพอขอไข่อยู่ในกางเกง
อะไรอ่ะ
มาแล้วจ้า
โอ๊ยวางของหนูก่อนเลยค่ะ ไม่เอา
ต้องให้ผมก่อนนี่ โห น่ากินเวอร์
ป๊าดมีทุเรียนด้วย
น่ากินเวอร์อะเห็นทีนี้แล้วรู้เลยว่าเทียนมีการศึกษา เทียนรู้ ทุเรียนไง
อยากย้ายโถอ่ะ
กินดีกว่ากินดีกว่าไม่คุยด้วยแล้วไม่เห็นจะอยากคุยด้วยเลย
อยากนั่งคนเดียวด้วยซ้ำไป โอ้อร่อยจังวะ
กลิ่นทุเรียนนี่ หอมฟุ้งมาก ไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ มีร้านแบบนี้ในประเทศไทยไม่เคยบอกกันเลย
กินอย่างเดียวได้ไหมจะพูดทำไม
โอ้โหโจ๊กทุเรียน Amazing Thailand เวอร์
อร่อยอ่ะ
มันช่างสรรหาจริงๆเลย
คำสุดท้ายโอ้
อร่อยเวอร์คำสุดท้าย สงสัยจะโสดเจ๊เก็บตังค์ครับ
ท้ายแฟนสวยจ้ะ
ก็คือฉันเอง
อุ้ย สวัสดีจ้า อุ้ยร้านอาหารตามสั่งข้างหมู่บ้านเรานี่เองที่ต่างๆไงที่เราจะมา
รู้แล้ว
อาหารตามสั่งแต่เมนูอ่ะตามใจแม่ค้านะจะกินไหมถามก่อน
จ้า
กินค่ะ
แล้ววันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
ไม่บอก นั่งรอ
อุ้ย
กินไหม
กินก็ได้จ้ะ
แต่แอบเห็นว่าเป็นเกี๊ยวอ่ะใช่ไหม
เกี๊ยวสองใจ
อุ้ยใครจะยังเป็นคนไม่เดียว
ร้านตามสั่งยังมีเกี๊ยวแต่ฉันอะโสดเลี้ยวยังไม่มีใครเลย
อยากจะตกคอไปนั่งเถอะ
ทุเรียนปันใจใช่ไหมจ๊ะป้า
ใช่
น่าจะเป็นทุเรียนหมอนทองหรือไม่ชะนีนะจ๊ะ
โอ้ยฉันไม่อยากกินชะนีฉันอยากกินหมอนทอง
โอ้โหก้านยาวขนาดนี้ ยาวจริงปะไป
ชะนีก้านยาวหมอนทองไปจ้ะปะ
โดนหนามทุเรียนทิ่ม
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เกี๊ยวปันใจ ในร้านทุเรียนปันใจนะจ๊ะ
โอ้ยน่ากินมาก
ในจานเนี้ยมีทั้งหมอนทองก้านยาวแล้วก็ชะนีใครดีใครได้นะจ๊ะ
อุ้ยเริ่มเลย
ก้านยาว
มาอุ้ยเธออย่าแย่งฉันสิมันมีแค่จานเดียวเนี่ย
โอ๊ย
มานี่ฉันจะกิน
ฉันจะกินด้วยนะ
ไม่เคยได้ฉันกินหมดเลยฉันกินไม่ทันนะเห็นไหม ของฉันโอ้ยมันก็ห่างกันไม่ใช่หรือไงฮะ
ทุเรียนเน้นๆอร่อย
อร่อยมากเลย
ไม่ต้องมีใครได้กิน
โอ้ยแกเอามานี่เลยนะเอามานี่โอ้ย
นี่ไข่ไม่ดีโอ้ยขอเกี๊ยว
โอ้ยจะได้ซ่อมมาได้ยังไงเนี่ย
จ่ายตังค์เหมือนกันไหมล่ะอันนั้นน่ะจ่ายเยอะสุดเลยกินทุเรียนเยอะ
อะไรเนี่ยโอ้ย
กินไหมกินไหมกินไหมจ่ายเองเลยนะ
จริง
ใส่มางี้เหมือนเงาะป่าเลยนะ
อร่อย
เหมือนเงาะป่าเลยว่ะจ๋าดูดิ
กินผักชีด้วยดีกว่า
สีไม่เข้ากับผมเลยอ่ะ
เอ้าเกี่ยวอะไรเนี่ย
อันนี้เขาไม่ได้ให้มากินเขาให้ว่าเอาไว้ประดับหัวเนี่ย
มันเกี่ยวอะไรอะฮะ
เอาไว้ใส่
โอ๊ย
ก็เหมาะเลยนะดูดิ
อยากจะมอง
เพลงใหม่ไงแก
อ๋อ
กินแบบติดแบบเวอร์
อ๋อเพลงใหม่ประเทศใหม่ยะ
ประเทศดูไบ ติดไปติดมาเดี๋ยวเน่านะเน่าคาหัวเลยนะ
เหรอ
โอ๊ยร้อนอันเนี้ยชะนีนะกินได้หรอ ชะนีก้านยาวมันจะหมอนเงินหมอนทองกินได้อะ
ก้านยาวของคิวโน่นชะนีต้องแบบฉันฉันว่าฉันแรดสุดอ่ะ
เนี่ยกินหมอนทองทั้งใหญ่ทั้งหวาน หวานโอ้โหฉันบอกเลยกรอบนอกนุ่มใน ก็หวานอยู่
สรุปยาวไหม
ก็ยาวอยู่นะ
ก็เลิศอยู่ก็ไป
โอ้ยปากฉันเปื้อนหมดแล้วเนี่ยพวกเธอกินกันไปเลยเถอะ
ข้าวต้มทุเรียน
โจ๊กทุเรียน
ทิปโล
รอแป๊บนึงนะจ๊ะ
จ้า จะไปแย่งพูดทำไมเนี่ย
number one มาก่อนค่ะ
โอ้ จนมีแค่นี้เมื่อกี้
อย่าหัวเราะอย่างนั้นไม่แมนเลย
โอ้โหอย่างนี้เหรอ
มีโต๊ะเดียว ทั้งร้านเนี่ย
ได้อย่างป้าหิวแล้ว สุดท้ายแฟนสวย ไปดีกว่าเจ๊เก็บตังค์ครับ
คิดไม่ทันเลยว่าจะเล่นอะไรอ่ะ
อันนี้ทุเรียนชุมพรจ้ะ
อ๋อเหรอ
แล้ว
น่ากินมากเลย รวยไหม